น้องภูครับ
อะไรคะ
วันนี้มีข่าวดีเรื่องอะไรไหนบอกมามาสิ
เบบีเป็นผู้ชายครับ
มีข่าวดีก็คือเรารู้เรื่องเพศของเบบีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว ผลออกมาว่ายังไงครับ
เบบีเป็นผู้ชายครับ
แล้วภูรู้สึกยังไงบ้าง
เน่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  happy มาก
ไม่ได้ยิน
happy มาก
happy มากเพราะอะไรบอกหน่อย
เบบีเป็นผู้ชายผู้อยากจะเล่นรถถัง กับเขา
อ้าว แต่เบบีคลอดออกมาเขาก็ยังตัวเล็กนะ เขายังจับรถถังไม่ได้รู้เปล่า
ก็อยากเล่น
อืม ก็คือรอได้ใช่ไหม
ฮะ
รอให้เขาโตหน่อยแล้วค่อยเล่นกับเขาได้ใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วภูรู้สึกยังไงบ้างอะ พอ พอมีโทรศัพท์โทรมาบอกว่าเบบีคือผู้ชายตอนนั้นภูรู้สึกยังไงที่ภูรู้สึกไหนบอกให้มาม่าฟัง
happy ปีปีมากมากมากใช่ใช่ใช่ครับครับครับ
happy เลยใช่ไหม แล้วตอนแรกภูคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับ
ผู้ผู้หญิงหญิงครับครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เพราะอะไรบอกหน่อย
แต่ว่าผู้หญิงสามารถเล่นขายของได้
หืม
ผู้หญิงสามารถเล่นขายของไอศครีมได้นี่ที่บ้านก็มีขายของไอศครีม
อืม พูดเสียงปกติพูดดี
ที่บ้านก็มี ร้านขายไอศครีม
ๆอืม แต่ตอนแรกทำไมถึงคิดว่าเป็นผู้หญิงครับ
เอ
หืม
จำคำศัพท์ไม่ได้
เพราะว่าหม่าหมาแพ้ท้องเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาหมาแพ้ท้อง
อืม ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นน้องเบบีผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพอรู้ผลแล้วว่าเป็น
ผู้ชาย
อืม
ผู้ตอบผิด
ไม่ผิดหรอกครับ
วันก่อนที่เราทายในรถผู้ตอบผู้หญิงป้าป๋าตอบผู้ชาย
อืม
ป้าป๋าถูกผู้กับมาหมาผิด
อืม การทายอะครับ มันก็คือสามารถมีผิดกับถูกใช่ไหม
ใช
แต่การทายอันเนี้ยเราไม่ได้
่
ต้องรู้สึกผิด เราแค่ตอบผิด เพราะว่ามันเป็นแค่การทายกันเฉยๆจริงไหมครับ
จริงครับ
อืม โอเค แค่เราอยู่ด้วยกัน happy ก็พอแล้วภูว่าจริงไหม
จริงครับ
อืม งั้นเดี๋ยวภูไปปิดไฟแล้วก็นอนกันเลยโอเคไหม
โอเคครับ
บ๊ายบายนะ อ่ะ อยากบอกอะไรเบบีบอกหน่อย ฝากหน่อย เดี๋ยวพอเบบีคลอดมาหม่าม่าจะเปิดอันนี้ให้เบบีดูนะ
อืมไม่รู้อะ
อยากบอกเบบีว่าอะไรดี
ไม่มีคำว่า
แล้วอยากอวยพรให้เบบีเป็นยังไง ให้สุขภาพเบบีเป็นยังไง
ดี
พูดดีๆ
ให้สุขภาพเบบีดี
แข็งแรงใช่ไหม
ใช่
อืม ให้สุขภาพเบบีดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้เบบีกินเยอะๆดีไหม
ดีคร
อ่ะงั้นบัอกเบบีหน่อย
บ แค่บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
อ่ะโอเคครับ อย่างนั้นบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ